สวัสดีครับพ่อเอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของพ่อเอก ในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณพ่อก็เพิ่งกลับจากหาปลาเนาะพ่อแล้วก็หาปลาไหลครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างพ่อ
บางเช้าได้ขายกิโลหนึ่งครับมันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ ปลาไหลบ่พ่อ
ครับ
อ๋อก็ยัง
หา
ได้อยู่เนาะ
หาสองมื้อว่าสิมาค้างไว้ได้กินพอดี ร้านคน ถามขี่รถกายไปคนนะโอ้ปลาไหลไหมในหัวหน้าเพิ่น
ร้านอาหารบ่พ่อ
ครับร้าน
อ๋อครับครับ ถ้าได้หลายนี่ก็แปลว่าเฮาสิมีรายได้หลายเด้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
คนหาหลายบ่พ่อมันเบิด
มัน หม้องใส่มันน้อย
อ๋อแถวบ้านเฮานี่ก็คือที่ไสมันน้อยเพราะมันอยู่ในตัวอำเภอเนาะพ่อ
ครับ ครับ แม่น
มันก็ต้องออกไปไกลกว่านี้
คนใส่หลายนำครับ ครับอันผู้เขาออกไปต่าง
อ๋อ
หม้องต่างข้างขู่กันอยู่หยังหมดล่ะ
ครับครับ มันสิมีหลาย
ครับ
อ๋อ
ผู้เขามีรถปิกอัพ พวกเขาหูไป หมู่ใส่เบ็ดใส่หยังนำนะผมบ่ค่อยเคยไปใส่
ครับ อืม
เหรียญใส่เหรียญอยู่แถวนี้แหละ
ครับครับอืมแล้วปลาเนี่ยพอได้นำบ่ครับปลา
ปลาเมื่อวานก็ได้มาสองสามตัวยังบ่ทันได้คั่วอยู่ไว้ทอดให้แมว
อ๋อแปลว่าช่วงนี้นี่คือพ่อหาปลาเป็นอาชีพหลัก
ครับ
อืมก็พอได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับพอได้ยินอยู่
อืมโอเคครับ ในงวดนี้พ่อเอกฝันหรือยังครับพ่อ
ฝันเหรอครับ
ฝันแล้วเนาะพ่อฝันมื้อใดครับ
ครับ ฝันขึ้นก่อนครับ
ฝันมื้อได้ ผ่านมาได้หนึ่งคืนแล้ว
ครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็มาฝันอีกเมื่อคืนได้40นี่ฝันว่าตัวนี้คือยังฝันว่า เด็กน้อยบอกตัวนี้
อ๋อครับครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าคืนก่อนก่อนเนาะ
ครับ
ครับครับพ่อฝันว่าจั่งใดนะครับ
ขึ้นก่อนนี่คือยัง ผมฝันว่าได้ไปทั้ง กลับไปเที่ยวภาคใต้
ครับ
อยากไปหายายนี่แหละ ขึ้นรถไฟไป ที่บ่ได้ขี่รถอันนี้ส่วนตัวเด้ขี่รถไฟไปคือสมัยแต่ก่อน ครับ <laughs> ขี่ชมวิวชมหยังไปเรื่อยๆพอดีก็ไปฮอด ไปลงทุ่งสง
ครับ
ครับไปลงทุ่งสงวัด ไปลงประมาณสักตี 3ตี 4นี่แล้วไปนั่งบ่มีรถ ฝันว่าได้เหมารถไป
ครับ
เหมารถไปหม่องเฒ่ายายเราอยู่ครับ
อืม
เพิ่นว่าฝันว่า เหมารถไอ้สองแถวหน่อย เพิ่นถามว่า สิไปหันเอาหลายปานใดล่ะผมว่ามันว่าเอา1,000ผมว่าหัวคือแพงกันเนาะ 1,100ฝันได้เลขคือเก่าแล้วกันแนวนี้ครับ
ครับ
เพิ่นเลยฝันว่าลดให้ก็ได้เพิ่นนะเอา918 บาทเพิ่นนะ
อ๋อ 918ครับครับ
ครับ ครับในตัวนี้แหละเลขกันได้ก็ได้198นะครับ
อ๋อก็คือพอฝันขึ้นก่อนฝันประมาณนี้
ครับขึ้นก่อน ครับแล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า
ครับ
จักไปทางไหนบ่ฮู้ถือขวดเหล้าเมา ย่างเซ่ไปเลยผมกับคนบ่กินเหล้าเนาะ
ครับ
จังได๋ฝันว่าเจ้าของกินเหล้า ฝันว่าไปเห็นเด็กน้อยผู้หญิง มันบอกมันยกมือขึ้นมันว่า40มันว่ามันเว้าเท่านี้ล่ะ <laughs> ก็ฮู้เมื่อ
ครับ
ครับ
ไอ้ ฝันเมื่อคืนนี่คือเพิ่นบอกเลข40
ครับเด็กน้อยผู้หญิงครับ
เด็กน้อยผู้หญิงประมาณจักปีพ่อ
ครับ ประมาณ3 ปีนี่แหละครับ
อ๋อก็ เป็นเด็กน้อยตอนนี้พ่อเนาะ
ครับเด็กน้อย
ครับ
ผู้หญิงจ้ะ
อืม ฝัน ตะของกินเหล้า
กินเหล้าถือขวดเหล้าพร้อมเลยขวดเหล้า40
เหล้า40
ครับ
ปกติแล้วเรื่องจริงพ่อก็บ่ได้กินเหล้าเนาะ
บ่ผมยาก็บ่สูบเหล้าก็บ่กิน
อืมไอ้ความฝันของพ่อสองฝันนี่คือได้ตัวเลขเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับได้ตัวเลขเลย
ครับได้แนวทางเลยครับ
ครับ
ฝันคืนแรกครับคืนแรกคืนก่อนที่พ่อบอกเนาะครับฝันว่าตะของได้ไปภาคใต้ก็คือไป
ครับ ไป ภาคใต้นะครับ
สถานที่ที่เคยเห็นงาน
เคยเฮ็ดงาน
สมัยเป็นหนุ่มบ่ครับพ่อ
ครับสมัยบ่หนุ่มแล้วครับสมัยอายุ40กว่าปีแล้วไปอยู่พุ่นจนอายุ50กว่าจึงได้กลับมา
อ๋อครับครับอันนี้ก็เพิ่งกลับมาเนาะ
ได้4 ปี5 ปีนี่แหละครับ
ครับครับคือเหมารถเขาไป
ครับ
ครับแล้วมีทะเบียนรถบ่พ่อ ในความฝันเป็นรถของผู้ใดครับ
บ่ครับ บ่ได้เบิ่งบ่ได้จำเว้าแต่ราคากันซื่อๆ
อ๋อก็เลยยึดเอาไอ้ราคาที่เพิ่นลดให้
ครับ
ครับลดให้คือเหลือที่แรกเพิ่นว่าสิเอา1,000
ครับ
ครับเพิ่นเลยลดให้เหลือ918บาท
ครับ
ครับ พ่อเอกก็เลยให้แนวทางว่าน่าสิเป็น918เนาะพ่อ
ครับ
918ก็ให้ระวัง618ไว้นำแน่ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมตัดนำครับตัดก็สิเป็น91 98 18เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีเลข เมื่อคืนนี่ครับที่คุณพ่อฝันครับอันนี้ฝันว่าเด็กน้อยบอกเลขครับเด็กน้อย3ขวบเป็นผู้หญิงครับท่านผู้ชม คือฝันกับบ่ยาวปานใดเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ
บอกว่า40ครับในความฝันนี่คุณพ่อบอกถามเลขเด็กน้อยบ่ครับหรือว่าจังใด
ก็บ่ได้ถามฝันก็คืออย่างผม ถือขวดเหล้ายกกินไปเรื่อยเซ่ไปพ้อเด็กน้อยนำทาง
ครับ
เดี๋ยวมันก็ยกมือขึ้นนิ้วหนึ่งว่า40 <laughs> หรือว่าแค่นั้นแหละครับ
อืมครับครับ
เป็นเลขบ่เลขลางบ่
ในความฝันของพ่อนี่ ได้เลข สู่ฝันเนาะพ่อครับ
ครับ
พ่อสิตีเพิ่มเติมอีกบ่ครับหรือว่าเอาแค่นี้
ก็เท่านี้แหละครับมันก็มีเท่านี้
โอเคเนาะพ่อเนาะครับ อันนี้คือตัวเลขที่คุณพ่อให้ผมเขียนไว้ให้ครับท่านผู้ชม คือ2หางครับ แล้วก็ระว่าง618ไว้นำเนาะครับสำหรับเลขเก่าครับ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเว้าให้ฟังเนาะครับ ก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิมาหรือบ่มาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแต่สำหรับพ่อเอกเองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆอีกคนหนึ่งครับท่านผู้ชมบางครั้ง คันบ่มา3ตัวก็2ตัวนี้บ่อยครั้งมากเนาะพ่อเนาะสำหรับเลขของพ่อครับ
ครับ
คือ918นี่อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมตัดเป็น2ตัวนำแน่ครับ ถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ ครับพ่อแล้ว2หางนี่พ่อฝัน2คืนนี่มักตัวใดมากที่สุดครับพ่อ
มัก918นี่แหละครับ
มักเลข3ตัว
ครับ
918หลายที่สุดเนาะ
ครับ
ครับครับ
ทดลองกับ40นั่นละ หามันออกล่าง
แต่40นี่พ่อคิดว่าน่าสิมาล่าง
ครับ
ครับแปลว่าพ่อให้ในรอบนี้คือมีทั้ง3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง
ครับ
ครับ แต่บ่แน่มันสามารถ มาบนมาล่างได้เบิดเนาะ
ครับ
คือว่าเฮาบ่ต้องโฟกัสเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าล่างหรือว่าบน
ครับ
คือถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับก็ ให้ซื้อทั้งบนและล่าง เดี๋ยวจะบ่แม่นก็คือว่าให้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
เนาะพ่อซื้อให้ซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เอาครับท่านผู้ชม
รอบก่อนคันมันให้เทื่อเดียวไปก็สิถือสองงวดอยู่อัน ให้346เนี่ยมาออกงวดรุ่นอีก46เต็มๆอีกเลขโทรศัพท์ผม
ครับ อ๋อมาออกตามหลังอีกแล้ว
ตามหลังอีกได้46เลย ให้ที่แรกอัน346มันออก36นะครับ
แม่น ครับครับ
มาออกต้นหลังเต็มๆ46
เลขที่พ่อให้แนวทางเนาะ
ครับ
ถ้าบ่มาตรงงวดก็ตามหลังมาตลอด
ตามหลัง
แม่นๆครับ ก็โอเคเนาะพ่อเนาะก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คือคุณพ่อเอกก็ฝันประมาณนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สุดท้ายนี้นะครับผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเอกด้วยครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับ ขอบคุณมากๆครับพ่อขอบคุณครับครับขอให้ออกเนาะพ่อเนาะ
ครับขอบคุณครับ ครับให้ออกเบิ่ง
ขอให้ปังๆครับ